ไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง อันมีองค์หลวงพ่อปู่แห่งวัดโกรกกรากเป็นองค์ตัวแทน ขอถวายความเคารพแด่อดีตบุรพาอาจารย์ วัดโกรกกรากทุกท่าน ขอถวายความเคารพแด่พระครูวิสุทธิสิทธิคุณ รองเจ้าข้าพเจ้า
ตอนนี้เวลาเออเดี๋ยวนะ
เจริญสุขสวัสดีคณะกรรมการ
ประมาณบ่ายโมงครึ่งเองนะฮะ
และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาอุตสาหะ
ผมมาเร็วนะ ก็คืออยากจะทำธุระถ่ายอะไรเงี้ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ
นะครับที่ได้เดินทางมา
อันนี้ผมขอขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับ
ณ วัดโกกราก
ข้างบนนะ
นะครับเพื่อแสวงหาบุญ
โบสถ์เลยเนี่ยเขายังสร้างไม่เสร็จนะเพื่อนๆเอ๊ะมีทางขึ้นอื่นไหมเนี่ย
นะครับเพื่อสั่งสมบุญ สั่งสมกุศลนะครับ ไว้เป็นการทำบุญ
ตรงนี้เป็นสกายวอล์กนะเพื่อนๆ
ณจุดต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่
อ๋อผมเห็นคนเดินละ
ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน
โอเคตอนแรกนึกว่าปิด
นะครับลำดับแรกนะโยมของงานประจำปีแล้ว เราได้ดำเนินงานประจำปีนี้เกินเกินครึ่งทางมาแล้วนะโยมนะครับวัดเรา
อันนี้ผม
วัดบ้านเราเราไม่มาใครจะมานะโยมนะครับ
เห็นเขาเขียนว่าไปมหาชัยนะแสดงว่าท่าเรือเนี้ย
ลำดับแรกเราต้องเป็นเจ้าบ้านก่อนนะโยม
ถ้าขากลับถ้าผมจะไปมหาชัยมาขึ้นตรงนี้นะครับ
นะครับสำหรับ ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย
อืม จะแบ่งซ้ายขวานะ
นะครับ
สมมุติว่าหันหน้าเข้าแม่น้ำนะ
เมื่อคุณโยมได้ยินเสียงของอาตมาภาพแล้วนะโยมนะคุณโยมก็
มหาชัยถ้าไปมหาชัยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาคือฝั่งที่ผมมาจากท่าฉลอมนะครับ
นำรถนำลาไปจอดนะลานจอดรถที่หน้ามายังอุโบสถหลังใหม่
ก็นี้ขึ้นเลยนะขึ้นเลยละกัน
นะครับที่ตั้งเด่นสง่าตระการตาอยู่เนี่ยนะครับนี่คือ
ผมไม่แน่ใจว่ามีทางขึ้นทางอื่นอีกหรือเปล่านะ
อุโบสถหลังใหม่นะโยมนะครับอุโบสถหลังใหม่ที่เห็นสวยๆนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะโยมนะถึงแล้วนะโยมนะอันดับแรก
เอาตรงนี้ละกัน ขึ้นตรงนี้ก่อน โอ้โหสูงมาก
อาตมาภาพขอแนะนำว่าให้คุณโยมนั้นเข้าสักการะบูชา นะครับมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการคุณโยมอยู่แล้วนะครับสำหรับดอกไม้ธูปเทียนนั้นเราจะมีอยู่ด้วยกันสองจุดนะโยม
เมื่อยมาก อันนี้สูงมากเพื่อนๆสูงจริงๆ
นะครับสองจุด
เมื่อย
จุดหนึ่งนะครับเป็นจุดใหญ่สำหรับอดีตและปัจจุบันนะโยมนะครับ
ยอมแพ้เลย
จุดใหญ่นี้จะเป็นจุดดอกไม้ธูปเทียนสักการะบูชาองค์หลวงพ่อปู่นะโยมทางด้านนอกนะโยมนะด้านนอกเราจะจุดธูปจุดเทียน เทียนที่จุดแล้วเข้าสู่อุโบสถนะครับเนื่องจากว่า
โอ้แต่ขึ้นมาแล้วก็ ก็หายเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าวิวมันสวยดีนะเพื่อนๆ
คุณโยม นะครับจุดธูปจุดเทียนเข้าไปทางอุโบสถทั้งหมดเลยเนี่ยการชีวิต
อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นไปอีกนะครับ
ให้มันโชติช่วงชัชวาลอ่าอันนี้เป็นคำพูดของคนโบราณโบราณนะโยม
อีก step หนึ่งแต่แต่น้อยน้อยกว่ากับเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ต้องถอดรองเท้านะ
นะครับ มี
เป็น
ทำบุญถวายสังฆทานแก่คณะภิกษุสงฆ์
ผมเรียกถูกไหม เป็นโบสถ์ไม้นะครับ เป็นไม้หมดเลยทั้งหลัง
มี น้ำมนต์ มีประทัดนะครับมีอั่งเปา
ก็ถือว่าขึ้นมาเราหายเหนื่อยนะ
รวมๆแล้วก็จะมีหลายสถานีบุญนะโยมนะนะครับอันนี้ก็
แต่ตรงนี้สายไฟเยอะนี่นะฮะระวังด้วยนะครับ
นะครับตามวัตถุประสงค์ของคุณโยม
พามาดูวิวฝั่งนี้บ้าง
คุณโยมสามารถนำมา
ไอ้งานวัด <laughs> ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะ
พุทธศาสนา
เนี่ย เยอะเลยเห็นหรือเปล่า
ด้วยการทำบุญและจุดต่างๆมาแล้วต่างๆเราก็
นู่นนะฝั่งนู้นนะยาวเลยนะครับ
นะครับ
ผมไม่รู้ว่าผมจะเดินทั่วหรือเปล่า
นะครับบุญกุศลเสริมนะครับเดินตามชีวิตนะครับ
ว้าว ไปขึ้นต่อ
คุณโยมต้องรออีกสามร้อยหกสิบห้าวัน
อันนี้เป็นโบสถ์ไม้นะครับ
ซึ่งทางวัดโกกาเนี่ยเราไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะครับ จุดเก๋โยมนะให้มันสวยจุดเก๋
เอ่อ ยังไงก่อนดี วัดยังยังสร้างอยู่นะฮะ ยังไม่เสร็จนะ
คุณโยมเห็นดูนี้จะเป็นช่อฟ้าของตัวอุโบสถหลังใหม่นะครับก็คือก็คือช่อฟ้า ถ้าไม่ได้บางคนไม่ได้ก็ท้อง
โอเค ขอเข้าไปข้างในนะครับ เหมือนจะมีฝุ่นนะครับเพื่อนๆ อ๋อ นี่ยังทำไม่เสร็จเพื่อนๆ ก็ได้ประมาณนี้นะ ก็สวยอยู่นะ เขายังดีนะที่เขาเปิดให้เราเข้ามานะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งพื้น นะ เสานะครับ หน้าต่างนะ เพดานทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นเสา แล้วก็แบบแกะสลักนะครับผม ตรงนี้ก็คือเขายังทำไม่เสร็จนะ ห้ามเข้านะ โห ผมว่าถ้าเสร็จนี่น่าจะสวยมากๆเลยนะ เพราะอันนี้ขนขนลุกเลยนะเนี่ย คือเข้ามาเนี่ยหน้าต่างเขาปิดหมดนะ เปิดแต่ประตูนะ ยังเย็นเลยเหมือนเปิดแอร์เลยนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ไม่มีคนเลยนะฮะ <laughs> โอ้ผมดีใจมากเลยที่ได้มาวัดนี้ ผมแบบขนลุกเลยนะเนี่ย เป็นบุญจริงๆเลย โอเค ผมเต็มอิ่มกับตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมเดินไป Sky Walk นะครับ อยู่ชั้นเดียวกันกับตรงนี้เลย
กำหนดแดงอุโบสถก็จะเป็นอุโบสถไม่ได้เลยนะครับ
นั่นนะ
อุโบสถหลังใหม่ก็จะใช้บวชพระยังไม่ได้นะโยมนะ นะครับจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับอุโบสถ
โอเค โอ้ได้มาแล้ว Sky Walk แต่อ๋อแต่พื้นเขาไม่ได้เป็นกระจกนะเพื่อนๆเหมือนเขาทำทางยืดยื่นออกไปเฉยๆ อันนี้ผมแนะนำถ้าเพื่อนๆมานะ จริงๆช่วงนี้มันจัดงานแต่ถ้าเกิดไม่ไม่จัดงานเขาก็เปิดให้ขึ้นนะ ผมแนะนำให้ใส่ถุงเท้ามานะฮะเพราะตรงนี้เราต้องถอดถุงเท้ามา ถ้าเราไม่ใส่ถุงเท้าอาจจะมีแบบพวกเสี้ยนเศษหินนะครับตำเท้าได้นะ แนะนำให้ใส่ถุงเท้ามานะครับ โอเคเข้าสกายวอล์กกัน
เอ่ยนามไปแล้วนะโยมนะก็ขอให้คุณโยมที่อาตมาภาพได้เอ่ยนามวันนี้
ตรงนี้ก็ยังต้องถอดรองเท้านะเพื่อนๆไม่น่ากลัวครับ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
เพราะว่าพื้นเขาไม่ได้เป็นกระจกนะ
เงินทองไหลมาเทมาทุกโศกโรคภัยยิ่งขึ้นไปนะโยมร่ำรวยร่ำรวยสาธุเจริญสุขนะโยมนะภัยพิบัติอุบัติพวัตรายทางธรรมชาตินะโยมนะไม่จะว่าไม่ว่าจะเป็นความนะครับพุทธบริษัทได้ดำเนินไปสู่ในทางทิศทางที่ถูกต้องหมายวันนี้หากคุณโยมท่านใดอันนั้นอันนั้นช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่นะโยมนะนะครับคุณโยมสามารถไปร่วมบุญได้นะกุศลนะครับสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลนะครับอย่าปล่อยได้ผ่านเลยไปนะโยมนะ อย่าปล่อยได้ผ่านเลยไปนะครับเพราะว่า ในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะติดธุระปะปังต้นนะครับทำให้ดำเนินเดินทางมาทำบุญในงานวันนั้นไม่ได้
มาได้ก็ถ่ายให้
เป็นเจ้าภาพร่วมกันก่อนเลยหรือคุณโยมอยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับก็ติดต่อได้ครับ
เดี๋ยวผมพามาดูด้านรอบ รอบรอบโบสถ์นะครับผมโบสถ์ไม้สวย โอ้โห ตรงนี้เป็นตลาดนัดนะตอนนี้ประมาณบ่ายสองก็เกือบบ่ายสองนะเพื่อน ของตั้งเขานะ ข่าวดี ด้านหลังนี้ก็มีพื้นที่ของวัดอีกนะแต่เหมือนจะมีถนนนะฮะมีถนนกั้นเนี่ย วัดใหญ่มาก โอ้โหเพื่อนๆ อนาคตก็จะมีบันไดฝั่งนี้ด้วยนะครับ
ใจ นะครับวัสดุอุปกรณ์ใช้แบบไหนนโยบาย วัดโกกาก็วันนี้นะครับวัดโกกาได้มีงานประจำปี สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับสังฆทานนโยมใจอดหลับอดนอนนโยมนะครับคอยเฝ้าสองทุ่มสามทุ่ม
อันนี้เป็นงานเอ่อข้างล่างนะครับ เอ่อของโบสถ์ใหม่นะ
อันนี้เรียกว่า
บรรยากาศก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ